สิบห้าตัวได้ก่อนนี่ถึงได้เนาะ สิบปลายตัว ครับผมผลงานดำยิงวันนี้ ใส่สองโลทั้งนั้นเลย
ตอนนี้กา ว่าโจรหน้ากากกว่านี้ ก็จะโจรหน้ากากครับตัวนี้
อืม
สามโลตัวนี้มา
สามโลปลายปะ
ได้เหรอ
ได้ก็
ขีดมันหาย
เอาเอามาเลี้ยงไป ล้างน้ำข้าวหมกเอา
น้ำหมวกน้ำหมวก
กล้องไปกับได้เมียมไป
เออเอากล้องไปกับแม่เมมไปนะฝั่งนี้
พอผลงานครับเอาเนาะครับเนาะดู ได้กินไหมครับวันนี้ดู อืม
เนี่ย ข้าวอ่ะ โอ้ ว
โอ้มาตก
หนึ่ง
ตะกี้ไอเห็น
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อย่าง
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสิบสี่ตัว
ไอเห็นมันวิ่งเข้าไปค่ะ อย่าง
สี่ตัว
แวบๆเนี่ยมันก็ได้เห็นเลย
พระเจ้าเฮือเจ้ารถไปตัว
เห็นดำดำสั้นสั้นนิดนึง
ปิดน้ำต้นปิดน้ำ ไปตกปุ่น
อ้อไปดูค่ะ
แบงปุ่น
ใส่เนี่ย
อืมเดี๋ยวว่าไปไทย แบ่งกันไปกินแล้วครับนี่
หน้ามันจะคูณ
คนสี่ตัวครับ
เกินหน้าหมดแล้วนี่
ที่ไหน
ที่เขาไปละป่าน้อยนั่นน่ะ
เออน้ำใส่หมดละ
โอเคครับผม
น้ำใส่หมดละ งานครับวันศุกร์ครับวันนี้ สามคนครับ
ดู
เชียนต้นดูเดี๋ยวนี้สามโลอัพครับนี่
สามโลปลาย
ได้ปลาคนไปกินสี่ตัวครับนี่สามคนครับแบ่งกันแล้วครับนี่ อืม ตัวใหญ่ปอๆกันครับนี่ สุดยอดครับ